เจ้าตัวนี้มันมาจากโลกอื่น โลกของผม
ฉันเคยชีวิตจากโลกอื่นมาบ้างแล้ว
เธอกับนายเหรอ
นึกว่าเธอกับนาย
และตอนนี้นายจะบินไปหาเขา และนายจะกับเขา เอาให้ตาย
คิดว่าฉันจะเพื่อแกเหรอ
ก็คิดนะ ฉันคิดว่านายจะเพื่อผู้หญิงคนพิเศษของนาย
ผมไม่ได้คนพวกนั้นเลยถ้าหากว่าคุณคิดอย่างนั้น
หนุ่มๆบรูซเวนคลาร์กเคนต์ผมชอบมาก ผมชอบพาคนมากันเป็นไงบ้าง พระเจ้ากับมนุษย์ กลางวันกับกลางคืน บุตรแห่งคริปตันกับค้างคาวแห่งกอตแธม
ไม่เป็นไรนะ ผมลูกชายคุณ
ฉันเดาได้ ผ้าคลุม
ที่มองทะลุม่านสาวไร้เดียงสา คุณไม่รู้จักผม แต่ผมผู้หญิงอย่างคุณมาบ้าง
ฉันว่าคุณไม่เคยผู้หญิงอย่างฉันหรอก
ที่นี่
ก่อนอื่น ผมแฟนพันธุ์แท้
ขอบคุณมาก ว่าแต่นายเป็นใคร
ผมแมน
มนุษย์เหรอ
ไม่เคยได้ยินหรือไง
เดาว่านายคงจะลูกสาวฉันแล้ว